They wonder how I do it like that. Bring it right back. Stacks on my checks on deck.
สวัสดีครับ ผมดีเจหมีนะครับ ดีเจมิสเตอร์หมี Bangkok Invader แล้วก็ Pioneer DJ นะครับ วันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบ Turntable 2 รุ่นนะครับ ตัวแรกก็คือ Turntable ตัวใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ PLX Cross 12 นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ plx 1000 นะฮะ เรามาดูกันว่าสองตัวนี้มีอะไรแตกต่างหรือเหมือนกันบ้างนะครับ เรามาลง detail กันเลยครับ ในส่วนแรกนะครับ ถ้าเทียบกันระหว่าง 2 รุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าตัว PLX 1000 เนี่ยถือว่าเป็น professional เหมือนกัน เหมือนกับตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ถ้าเทียบก็คือใช้คำว่าเป็น analog turntable นะฮะ ส่วนตัว Cross 12 เนี่ยเป็น analog แล้วก็เป็นดิจิตอลด้วย ก็คือในส่วนของ Cross 12 เนี่ยสามารถใช้งานคู่กับคอมพิวเตอร์ได้เลย แล้วก็สามารถใช้งานในส่วนของ MIDI ได้นะฮะ แต่ตัว PLX 1000 เนี่ยไม่ได้ หน้าที่หลักๆก็คือมีหน้าที่เล่นอย่างเดียวเลยนะครับ ในส่วนของขนาดและน้ำหนักของเครื่องนะฮะใช้ว่าแทบจะไม่ต่างกันเลยดีกว่าฮะ ถ้าดูจากด้านกว้าง ด้านยาว ด้านลึกตัว Cross 12 เนี่ยจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะกว่านิดเดียว แต่ถ้าเทียบกันจริงก็คือแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ ในส่วนต่อมาที่บอกว่าตัว Cross 12 เนี่ยเป็นดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกด้วย แต่ตัว PLX 1000 เนี่ยเป็นอนาล็อก จุดที่ทำให้มันต่างกันก็คือในส่วนนี้ครับ จุกตรงนี้ฮะที่เขาเรียกว่า Maxwell Clamp นะฮะ ตัวนี้ใช้งานคู่กับตัวโปรแกรมนะฮะ โดยที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องมีแผ่นเสียงก็ได้ เพียงเราเอาแค่ตัว Maxwell Clamp เนี่ยเสียบเข้าไปตรงจุกตรงกลางเนี่ยฮะ แล้วเราก็เปิด เราก็สามารถเล่นได้เลยฮะ โดยที่เราไม่ต้องมีแผ่นเสียงวางด้วย แล้วก็ไม่ต้องใช้หัวเข็ม แต่ในส่วนของตัว PLX 1000 เนี่ย เราต้องใช้แผ่นเสียง หรือแผ่นล่อหรือตัว time code ของตัวโปรแกรมนะฮะ แล้วก็ต้องใช้หัวเข็มด้วยนะฮะ ถึงจะเล่นได้ แต่ว่าตัว Cross 12 เนี่ยไม่ต้องแล้ว มีแค่ตัวเครื่องเปล่าๆแค่นี้ใช้ได้เลย ในส่วนต่อมาก็คือในส่วนของ Pitch Control ทางด้านบนของเครื่องนะฮะ ต้องใช้ว่าเหมือนกันไม่ต่างนะครับ ก็คือเราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะเป็นบวกลบ8บวกลบ16 หรือบวกลบ50 นะครับ ส่วนตัว Cross 12 ก็ทำได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าตัวแสดงค่าการใช้งานเนี่ยเราจะแสดงบนจอนะฮะ แต่ว่าตัว PLX 1000 เนี่ยเราจะเห็นเลยเป็นไฟสีฟ้านะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของ Layout นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัว PLX Cross 12 เนี่ย Layout ทั้งหมดเนี่ย ตัวหนังสือที่อยู่แสดงทั้งบนทั้งหมดเนี่ย มันจะถูกแสดงเป็นแนวตั้งนะฮะ แต่ในส่วนของ PLX 1000 เนี่ย ตัวหนังสือทั้งหมดจะแสดงเป็นแนวนอนนะฮะ ถ้ามองตรงนี้เราจะไม่เห็น แต่เดี๋ยวเรามาดูdetail ใกล้ๆกันครับว่ามันต่างกันยังไง ในส่วนของ Needle Mode นะฮะ ก็คือจะเป็นปุ่มที่ใช้เลือกการใช้งานของตัวเครื่องนะฮะ ว่าเราจะใช้โหมดไหนระหว่าง Analog แล้วก็ดิจิตอลนะฮะ ถ้าเราใช้แผ่นเสียงเล่นแผ่นเสียงปกติเนี่ย แล้วก็ใช้หัวเข็ม เราจะเลือกมาที่ Analog นะฮะ แต่ถ้าเราคลิกมาที่ Digital Vinyl เนี่ยเราไม่ต้องใช้หัวเข็มก็ได้ไม่ต้องใช้แผ่นเสียงเลยนะฮะเราสามารถใช้งานตัวโปรแกรม Serato แล้วก็ Rekordbox โดยที่ว่าเราไม่ต้องใช้แผ่นและหัวเข็มเลยนะครับ เราจะเลือกที่ Needle Mode นะฮะ ส่วนต่อมาก็คือในส่วนของแอปพลิเคชัน สมมุติว่าเราใช้ Rekordbox เราก็เลือกมาที่ Rekordbox แต่ถ้าเราใช้ Serato เราก็กดเลือกมาที่ Serato นะครับ แต่ในส่วนของ PLX 1000เนี่ย อย่างที่บอกครับมันเป็นอนาล็อกก็คือมันจะไม่มีจออะไรเลยนะครับ เราจะไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเอา Needle Mode จะเป็นดิจิตอลหรือจะเป็นอนาล็อกนะฮะ หรือเราจะสามารถเลือกโปรแกรมว่าจะใช้ Serato หรือว่าจะใช้ Rekordbox นะฮะ ตัว PLX ไม่สามารถทำได้เลยนะฮะ ถ้าเทียบกับตัว Cross 12 นะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงตำแหน่งของสายและปลั๊กต่างๆ ของเครื่อง 2 รุ่นนี้นะครับ พูดถึงจุดหลักก่อนก็คือปลั๊กที่ใช้เปิดปิดเครื่องนะฮะ จะอยู่ทางด้านข้างของเครื่องเหมือนกัน สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะฮะ แต่ส่วนที่ต่างก็คือในส่วนของการเชื่อมต่อสาย RCA นะฮะ แล้วก็สาย ground นะฮะ ของตัว PLX Cross 12 เนี่ยครับ จะอยู่ทางด้านบนของเครื่อง จะคล้ายๆกับตัวเครื่องเล่น CDJ นะฮะ ซึ่งจะอยู่ตำแหน่งทางด้านบนของเครื่องเหมือนกันนะฮะ แต่โดยทั่วไปเช่น PLX 1000 อย่างเงี้ย ก็คือจะอยู่ทางด้านข้างของเครื่อง ซึ่งจะลำบากในการ wiring ก็คือต่อเข้ากับมิกเซอร์นะฮะ ตัว Cross 12 จะสามารถต่อได้ง่ายกว่าเพราะอยู่ตำแหน่งทางด้านบนเหมือนกันนะครับ ส่วนต่อมาก็คือในส่วนของปุ่มเปิดปิดเครื่องนะฮะ PLX Cross 12 ตัวเปิดปิดเครื่องจะอยู่ทางด้านบนของเครื่องนะครับ ตรงนี้ ซึ่งค่อนข้างจะหลบแล้วก็กันความผิดพลาดในขณะเล่นได้ แต่ในส่วนของ PLX 1000 เนี่ย มันจะอยู่ที่ปุ่มหมุนเหมือน turntable ทั่วไปเลยฮะ ซึ่งบางทีมันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ในขณะเล่นนะครับ ส่วนต่อมาก็คือในส่วนของ PLX Cross 12 นะครับ ไฟนะครับทางด้านตรงนี้นะฮะ เราจะเห็นว่ามันมีไฟสีฟ้าแล้วก็ไฟสีขาว ไฟสีขาวตัวนี้ก็คือไฟที่ใช้ส่องตัวแผ่นเวลาวางหัวเข็มนะฮะ ส่วนไฟสีฟ้าเนี่ยก็คือเอาไว้เช็คการทำงานของตัวจานนะฮะว่าทำงานปกติหรือเปล่านะฮะ แต่ในส่วนของ PLX 1000 นะฮะ ตัวแท่งไฟตรงนี้จะมีแค่ไฟสีขาวอย่างเดียวก็คือไฟที่เอาไว้ส่องตัวแผ่นเสียงแล้วก็หัวเข็มเวลาวางนะฮะ ส่วนไฟสีฟ้าที่ใช้เช็คการทำงานของตัวจานนะฮะจะอยู่ที่ปุ่ม on off ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงจุดเด่นอีกส่วนหนึ่งก็คือเบรกนะฮะ ตัว PLX Cross 12 เนี่ยเราสามารถตั้งค่าการหมุนของจานนอกจาก start ได้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าการหยุดของจานได้ด้วยนะฮะ แต่มันจะอยู่ทางด้านล่างเครื่องนะฮะ ถ้าเรามองจากกราฟเนี่ยทางขวาสุดเนี่ย ถ้าสมมติเราตั้งไว้ตรงนี้เวลาเรากดหยุดมันจะค่อยๆหยุดนะฮะ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆหยุด พอเราเลื่อนมาตรงกลาง มันก็จะหยุดเร็วขึ้น เห็นไหมฮะหยุดเร็วกว่าตะกี้ แต่ถ้าเราปรับมาทางซ้ายสุดเนี่ยฮะที่เห็นเป็นมุมฉาก ถ้าเทียบเป็นตัวเลขก็คือ เหมือนการหยุดจาก100มา0เลยฮะ เห็นไหมฮะหยุดเลย กดปุ๊บหยุดปั๊บ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ระหว่างความเหมือนและความต่างของ Turntable 2 รุ่นนี้นะครับสำหรับคุณที่รับชมวันนี้สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าคุณเป็นสายไหนระหว่าง Analog รุ่น plx 1000 กับสาย Analog และ Digital รุ่น plx crss12 นะครับส่วนวันนี้ผม DJ หมีนะครับต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ